สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูความลับของลูกบิดประตูห้องน้ำเรานะครับ ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ข้างในนะครับ ก็จะมีกรอยู่นะครับ ก็เอาไว้ล็อกนะครับ เขาติดไว้เพื่อ อ่า ป้องกันนะครับ ตัวลูกบิดนะครับ เพราะว่า ลูกบิดประตูห้องน้ำ ข้างนอกนะครับ เราล็อกข้างในไว้นะครับ เรากดปุ่ม นี่ครับ กดปุ่มล็อกไว้นะครับ แต่ว่าข้างนอกนะครับ ก็สามารถใช้ อะไร อ่าเอามา ปลดล็อกได้นะครับ ก็จะเป็นใช้ เหรียญห้าเหรียญบาทนะครับ ก็จะ สามารถปลดล็อกได้นะครับ นี่ครับ มาดูนะครับ แล้วผมก็จะใช้ เป็นเหรียญบาทนะครับ ไขที่รูนี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นเหรียญบาทนะครับ ก็สามารถไขแล้วก็เปิดได้นะครับ ก็ แนะนำนะครับ ถ้าเป็นสุภาพสตรีเข้าห้องน้ำนะครับ เราก็ ต้องล็อกกลอนด้วยครับ เพราะว่าข้างนอกเขาเปิดได้นะครับ เขาทำให้เปิดได้เพื่อเวลา คนสูงอายุนะครับ หรือ คนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เขาจะได้ ทำการไขเข้าไปนะครับ เปิดเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับ ก็จะ มีประโยชน์แล้วก็มีโทษนะครับ ทางที่ดีนะครับ ถ้าเราเป็นสุภาพสตรีนะครับ เราเข้าห้องน้ำสาธารณะนะครับ เราก็ต้องล็อกกลอนด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ